กายคตาสติภาวนา อยังโขเมกายโย กายของเรานี้แล อุทังปาทตรา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโถเกสมัทกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตัจจปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปปการสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อัตถิอิมัสมิงกาเย มีอยู่ในกายนี้ เกสาผมทั้งหลาย โลมาขนทั้งหลาย นักขาเล็บทั้งหลาย ทันตาฟันทั้งหลาย ตะโจ หนัง มังสัง เนื้อ นหารู เอ็นทั้งหลาย อัฐิกระดูกทั้งหลาย อัฐิมินชัง เยื่อในกระดูก วักกัง ม้าม หทยัง หัวใจ ยักนัง ตับ กิโรมะกัง พังผืด ปิหากัง ไต ปัปผาสัง ปอด อันตัง ไส้ใหญ่ อันตะคุนัง ไส้น้อย อุทริยัง อาหารใหม่ กรีสัง อาหารเก่า มัทธเกมัทธรุงคัง เยื่อในสมองศีรษะ ปิตตัง น้ำดี เสมหัง น้ำเสรด ปุพโพ น้ำเหลือง โรหิตตัง น้ำเลือด เสโท น้ำเหงื่อ เมโท น้ำมันข้น อัสสุ น้ำตา วสา น้ำมันเหลว เขโร น้ำลาย สิงคานิกา น้ำมูก ละสิกา น้ำไขข้อ มูตตัง น้ำมูตร เอวมยังเมกายโย กายของเราอย่างนี้ อุทังปาทตรา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโถเกสมัทกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตัจจปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปปการสะอสุจิโนติ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆ อย่างนี้แล